เราจะรักษาชีวิตของเราให้ปลอดภัยได้ไง อยากรู้คำตอบพบกับพระธรรมตอนนี้นะครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life กับผมอาจารย์บรรพต เมฆสถาพรกุล วันนี้เราก็จะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สาม ข้อ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก ใช้หัวข้อที่ว่าจงยอมรับคำเตือนจากพระเจ้าเรารักษาปัญญาไว้ได้ปลอดภัย
สุภาษิตบทที่สาม ข้อสิบเอ็ดถึงยี่สิบหก
ลูกเอ๋ย อย่าดูหมิ่นพระดำรัสสอนของพระยาเวห์และอย่าเบื่อหน่ายพระดำรัสเตือนของพระองค์ เพราะพระยาเวห์ทรงตักเตือนผู้ที่พระองค์ทรงรัก ดังบิดาตักเตือนบุตรที่เขาโปรดปราน มนุษย์ผู้พบปัญญาและมนุษย์ผู้ได้ความเข้าใจก็เป็นสุขจริงหนอ เพราะผลที่ได้จากปัญญาย่อมดีกว่าผลที่ได้จากเงิน และผลิตผลของปัญญานั้นดีกว่าทองคำ ปัญญาล้ำค่ากว่าอัญมณี และทุกสิ่งที่เจ้าปรารถนาไม่อาจเปรียบกับปัญญาได้เลย ชีวิตยืนยาวอยู่ในมือขวาของปัญญา ส่วนในมือซ้ายมีความมั่งคั่งและเกียรติยศ ทางของปัญญาเป็นทางของความร่มรื่น และวิถีทั้งสิ้นของปัญญาคือความสงบสุข ปัญญาเป็นต้นไม้แห่งชีวิตแก่ผู้ที่ฉวยเธอไว้ บรรดาผู้ที่ยึดเธอไว้แน่นจะสุขสบาย พระยาเวห์ทรงวางรากแผ่นดินโลกโดยพระปัญญา พระองค์ทรงสถาปนาฟ้าสวรรค์โดยความเข้าพระทัย โดยความรู้ของพระองค์ น้ำบาดาลก็พุ่งออกมา และเมฆก็โปรยน้ำค้างลงมา ลูกเอ๋ย อย่าให้สิ่งต่อไปนี้คลาดสายตาของเจ้า แต่จงเฝ้ารักษาไว้ คือสติปัญญาและความเฉลียวฉลาด ทั้งสองสิ่งจะเป็นชีวิตแก่เจ้า เป็นเครื่องประดับที่คอของเจ้า แล้วเจ้าจะดำเนินในทางของเจ้าอย่างปลอดภัย และเท้าของเจ้าจะไม่สะดุด เมื่อเจ้านอนเจ้าจะไม่หวาดผวา เมื่อเจ้านอนก็จะหลับสบาย อย่ากลัวความสยดสยองที่มาถึงอย่างฉับพลัน หรือกลัวความย่อยยับที่มาถึงคนอธรรม เพราะพระยาเวห์จะเป็นความไว้วางใจของเจ้า และจะทรงปกป้องเท้าของเจ้าจากการถูกจับ
อย่างที่เกริ่นตอนต้นนะครับว่าถ้าเราจะรักษาชีวิตของเราให้ปลอดภัย เราต้องรักษาอะไรไว้ หลายคนอาจจะต้องการการดูแลความปลอดภัย การปกป้องคุ้มครองต่างๆมากมาย แต่สิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเรารักษาปัญญาไว้ ปัญญาจากพระเจ้าจะช่วยทำให้เรามีชีวิตที่ปลอดภัย ในตอนนี้ได้พูดเตือนนะครับว่าอย่าดูหมิ่นหรือเบื่อหน่ายคำสอนของพระเจ้า หลายครั้งทีเดียวเราก็พบว่าคำสอนของพระเจ้าที่มาจากพระคำของพระเจ้าเนี่ยนานเข้านานเข้าก็รู้สึกเบื่อหน่าย แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าคำสอนของพระเจ้าเป็นคำสอนที่ให้ชีวิต เป็นคำสอนที่ให้เราอยู่ในทางอันชอบธรรมของพระองค์ ถ้าเมื่อใดก็ตามเราดูหมิ่นหรือเบื่อหน่าย จะทำให้เราพลาดจากคำสอนของพระเจ้าไป พระเจ้าเตือนทุกคนที่ทรงรักดังบิดารักบุตรและเตือนบุตรนะเราเห็นนะครับใครก็ตามที่เป็นพ่อแม่คนเนี่ยเพราะรักจึงเตือน เพราะรักจึงได้ตีลงวินัย หลายครั้งทีเดียวเนี่ยเราพบว่าถ้าเราจะเตือนเราจะลงวินัยใครเนี่ยก็ต้องทำด้วยความรักเหมือนอย่างที่พระเจ้าได้ทรงกระทำต่อทุกคนที่พระองค์ทรงรัก ผู้มีปัญญาย่อมมีความเข้าใจย่อมเป็นสุข ใครก็ตามที่มีปัญญามีความเข้าใจชีวิตเขาจะเป็นสุข เพราะเขาจะได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าคำว่าผู้เป็นสุขเท่ากับผู้ที่ได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้านะครับผลที่ได้จากปัญญามีคุณค่ายิ่งกว่าเงินทอง อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ มีอะไรในโลกนี้ที่มีคุณค่ามากกว่าเงินทองหรือ หลายคนยังเข้าใจว่าถ้าเขามีเงินเขาสามารถซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้ เขาจะมีความสุข แต่สิ่งที่พบนะครับว่าผลที่ได้จากปัญญานั้นมันมีคุณค่ามากกว่าเงินทอง เพราะปัญญามาจากพระเจ้า ปัญญาให้กับคนที่ยำเกรงพระเจ้า แต่เงินทองเนี่ยมันอาจจะได้มาและสูญหายไปได้นะครับ มันไม่ยั่งยืนถาวรชีวิตยืนยาวอยู่ที่มือขวาของปัญญา ให้ภาพนะครับว่ามือขวาและมือซ้ายเนี่ยมือขวาของปัญญาก็คือชีวิตที่ยืนยาว ที่มือซ้ายมีความมั่งคั่งและเกียรติยศ เห็นไหมครับว่าคนมีปัญญาก็นำพามาซึ่งความมั่งคั่งและเกียรติยศ ซึ่งอาจจะไม่ใช่เงินทองเสมอไป อาจจะเป็นความมั่งคั่งของจิตใจ อาจจะเป็นความสุขของจิตใจ อาจจะเป็นชื่อเสียงเกียรติยศที่พระเจ้าอวยพรชีวิตของเขาทางของปัญญาเป็นทางของความร่มรื่น เป็นวิถีแห่งสันติภาพ เราเห็นนะครับว่ามีความชัดเจนนะครับว่าทางของปัญญาทางของพระเจ้าเนี่ยจะนำมาซึ่งความร่มรื่น เป็นวิถีแห่งสันติภาพนะครับ ไม่ใช่สงคราม ไม่ใช่การต่อสู้ชิงดีชิงเด่น แต่เป็นทางที่นำมาซึ่งความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุข ปัญญาเปรียบเหมือนต้นไม้แห่งชีวิตที่เราจะยึดไว้มั่น การยึดไว้เนี่ยจะทำให้เรามีต้นไม้แห่งชีวิตที่ให้สติปัญญากับเราพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงการที่พระเจ้าได้ทรงวางรากแผ่นดินโลกด้วยพระปัญญาอันสูงสุดของพระองค์ เราไม่เข้าใจนะครับว่าพระเจ้าสร้างโลกนี้ขึ้นได้อย่างไร ก็ด้วยพระปัญญาอันสูงที่สุดของพระเจ้า ไม่มีผู้ใดคนใดในโลกนี้ที่สามารถสร้างสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างได้ มนุษย์ก็ยังเป็นสิ่งผู้ที่พระองค์ทรงสร้างนะครับ พระองค์ทรงวางโลกรากฐานของโลกด้วยพระปัญญาอันสูงสุดของพระองค์ ด้วยเหตุนี้เองจงรักษาสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดไว้ให้ดี สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ จะต้องรักษาไว้เพราะจะเป็นชีวิตของเราเพื่อเราจะดำเนินอย่างปลอดภัยและไม่สะดุดหลายคนสะดุดล้มลงก็เนื่องจากไม่ได้รักษาสติปัญญาและความเฉลียวฉลาดไว้นะครับหลายครั้งก็ถูกชักชวนไปในทางที่ผิดนะครับหลายครั้งทีเดียวก็ถูกการล่อลวงไปในความผิดความบาปพระเจ้าเป็นความไว้วางใจของเราช่วยให้พ้นภัยใครก็ตามที่ยึดมั่นพระเจ้าไว้ใครก็ตามที่วางใจในพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยผู้นั้นให้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายมีบทเรียนจากพระธรรมตอนนี้อยู่ห้าประการด้วยกันนะครับ หนึ่ง อย่าเบื่อหน่ายคำสอนดีแล้วหนีไปในทางชั่วชัดเจนเลยนะครับว่าใครก็ตามที่เบื่อหน่ายคำสอนดีเขาจะไปมุ่งแสวงหาคำสอนที่ตรงใจเขาซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีและสุดท้ายก็ไปทำในสิ่งที่ชั่วร้ายสอง อยู่อย่างมีปัญญามีความสุขยิ่งกว่ามีเงินทองเราพบหลายคนในโลกนะครับมีเงินทองชื่อเสียงเกียรติยศแต่ไม่มีความสุขไม่มีสันติสุขที่แท้จริงแต่ถ้าเรามีปัญญาที่มาจากพระเจ้าพระองค์ก็จะอวยพรให้ชีวิตของเรามีสันติสุขในจิตใจ สาม เกียรติยศและศักดิ์ศรีแห่งปัญญาย่อมยั่งยืนสิ่งที่มาจากเงินทองอาจจะไม่ยั่งยืนสิ่งที่เป็นของโลกนี้ก็มีวันเสื่อมสลายแต่สิ่งที่มาจากพระเจ้าเป็นเกียรติและเป็นศักดิ์ศรีแห่งปัญญาก็จะให้ความยั่งยืนในชีวิตของเราสี่ปัญญาและความฉลาดมาจากพระเจ้าจงรักษาไว้พระเจ้าได้ทรงให้สิ่งนี้กับทุกคนที่ยำเกรงพระเจ้าใครก็ตามที่ยำเกรงพระเจ้าก็จะได้รับสติปัญญาแล้วก็จะใช้สิ่งนี้ในการดำเนินชีวิตให้ปลอดภัยห้าจงวางใจในพระเจ้าเราเดินไปในทางปลอดภัยนะครับใครก็ตามที่เดินในทางพระเจ้าเขาจะปลอดภัยไม่ใช่หมายว่าอันตรายจะไม่เกิดขึ้นกับเขาแต่พระเจ้าจะเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองรักษาชีวิตของผู้นั้นไว้มีข้อคิดหนุนใจนะครับที่จะให้กับทุกๆท่านในตอนนี้พระเจ้าเตือนเพราะทรงรักให้รู้จักรักพระเจ้าเราวางใจให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่เตือนสอนเราจากพระธรรมตอนนี้ให้เรายอมรับคำเตือนของพระองค์เพราะพระองค์ทรงเตือนทุกคนที่พระองค์ทรงรักขอบคุณพระเจ้าที่เราจะรักษาปัญญาและความฉลาดที่มาจากพระองค์ไว้และดำเนินชีวิตด้วยความถูกต้องตามน้ำทัยของพระองค์และเป็นชีวิตที่ปลอดภัยเป็นชีวิตที่จะไม่พลาดล้มลงในความผิดความบาปขอปกป้องเราทุกคนไว้อธิษฐานทูลขอด้วยความเชื่อในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube Facebook ของ CGN Thai ท่านสามารถแสดงความคิดเห็นแบ่งปันพระพรที่ได้รับในคอมเมนต์รวมทั้งท่านสามารถมีส่วนในการอธิษฐานเผื่อหรือสนับสนุนให้กับพันธกิจของ CGN Thai ซึ่งจะเป็นพระพรให้กับคนมากมายต่อไปขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ